ท่านผู้ชมครับ หลาย ๆ คนนะครับมาร่วมเล่นเกมกับเรานะครับ มีหลากหลายเหตุผลกันเลยทีเดียวนะครับ แต่คู่นี้เหตุผลของเขาทำให้ผมอยากให้เขาได้เงินรางวัลนี้กลับบ้านไปจริง ๆ ไปพบกับคู่แข่งขันจากทางบ้านครับ คุณฟางและคุณเอี้ยงครับ
ป่วยกายแต่ใจสู้ เอี้ยงคณาทิพย์ผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ชวนแฟนสาว ฟางธนัชพร มาหาค่ารักษาพยาบาลที่ต้องแบกรับด้วยความตั้งใจ
สวัสดีครับ คุณฟางและคุณเอี้ยง
ครับ
ค่ะ
นะครับ ปัจจุบันเป็น
เป็นพ่อครัวทำอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งครับ
อยู่ที่ร้านอาหารนะครับ แล้วคุณฟางล่ะครับ
ฟางเป็นพนักงานลูกค้าสัมพันธ์ค่ะ อยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
และตอนนี้คุณทั้งสองคนเป็น
สามีภรรยากันค่ะ
ยาก
สามีภรรยาแต่งงานมานานแค่ไหนแล้วครับ
7 ปีค่ะ
7 ปีครับ
7 ปีแล้ว โทษนะฮะ สมัยจีบกันนี่ใครไปจีบใครก่อนครับเนี่ย
ผมจีบครับ
คุณจีบคุณฟางก่อน
ครับ
แล้ว
เขาขอเบอร์โทรฟาง
ก็ขอ
ใช่
ขอเบอร์โทร
เบอร์โทร แล้วตอนแรกคุณให้ไหม
ก็บอกเบอร์แม่นะ เอาไหม เขาก็เอาอะค่ะ
เบอร์แม่ก็เอาโทรไปคุยกับแม่
ก็โทรไปคุยเลยครับวันแรก
นะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่ร่วมกันมานะครับ7
ครับ
ปีแล้ว
ค่ะ
และ ผมอ่านประวัติของคุณเอี้ยง คุณมีโรคประจำตัว
เป็นโรคไตวายครับ
โรคไตวาย อยู่ในขั้นไหนครับ
ขั้น
สุดท้ายแล้วค่ะคือต้องฟอกตลอด
สุดท้าย ต้องฟอกไตตลอดครับ
คือตอนนี้พูดง่ายๆไตเรียกว่าทำงาน
ไม่ทำงานแล้ว
ไม่
ไม่ทำงาน
ค่ะ
ทำงาน
ใช
แล้ว
ใช่ครั่บ
ต้องไปใช้เครื่องฟอกไต
ใช่ครับ
ไปฟอกไตครั้งหนึ่งเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
ก็
ก็
เราต้องจ่ายส่วนต่างเองเพิ่ม500อะค่ะ
ฟอกอาทิตย์ละกี่ครั้ง
อาทิตย์ละ2 ครั้งครับ
อาทิตย์ละ2 ครั้ง และวันนี้ก่อนที่คุณจะมายืนอยู่ตรงนี้ คุณเพิ่ง
ฟอกไตครับ
ฟอกไตและเพิ่งพักผ่อนแล้วขึ้นมาร่วมรายการกับเราเลย
ใช่ ใช่ ครับผม
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าถ้าต้องเปลี่ยนไต ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
เกือบล้านครับ
เกือบ1 ล้านบาท วันนี้ ที่คุณสองคนมายืนอยู่ตรงนี้ อยากได้2 ล้านบาทของเรากลับไป เพราะ
เอามาเปลี่ยนไตครับ
ผ่าตัดเปลี่ยนไตค่ะ
ผ่าตัดเปลี่ยนไต
หาเงินมาเปลี่ยนไต
ครับ
เพราะตอนนี้ไตไม่ทำงานแล้ว
ใช่ครับ
และตอนที่เขามาจีบคุณจนแต่งงานคุณรู้ไหมว่าเขาเป็นโรคไต
ไม่ทราบ
ไม่ทราบ และพอคุณทราบแล้ว
ก็ทิ้งไม่ได้
ทิ้งไม่ได้
ก็ต้องดูแลกันไปอย่างนี้ตลอดแหละครับ
แล้วจริงๆคุณก็ไม่ได้ดูแลเฉพาะตัวคุณคนเดียวด้วย
ใช่ครับ
ยังมี
ย่ากับกงอยู่ที่บ้านด้วยครับ
คุณย่า
กับกงครับ
กับอากงด้วยอยู่ที่บ้านด้วยอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
ใช่ครับ กง90ย่า80ครับ
เพราะฉะนั้น วันนี้คุณทั้งสองคนเรียกว่าจำเป็นจริงๆกับเงินก้อนนี้
ใช่ครับ
ผมถึงบอกว่าผมอยากให้คุณทั้งสองคนได้จริงๆนะครับแต่จะได้คงต้องได้ด้วยความสามารถของคุณทั้งสองคน
ครับ ครับผม
นาทีนี้คุณทั้งสองคนเป็นเจ้าของเงินสด2 ล้านเชิญเข้าไปสัมผัสใกล้ๆได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
2 ล้านบาทสนับสนุนโดย KFC
กลับบ้านด้วยกันนะ
เอาละครับ มาให้กำลังใจทั้งคู่นะครับจากทางบ้านนะครับคุณฟางและคุณเอี้ยงนะครับเงินก้อนนี้สำคัญกับเขาทั้งสองคนมาก2 ล้านบาทถ้าพร้อมแล้วเริ่มเล่น The Money Drop Thailand ครับ และนี่คือหมวดคำถามข้อที่ 1 ครับ พืชผักหรือเวลา
อะไรดีจริง
พืชผักครับ
พืชผัก
พืชผัก โอ้คุณทำงานร้านอาหารด้วยนี่
ใช่ครับ
น่าจะมีความรู้ทางด้านนี้ดีเอาละครับมาดูกันครับว่า4ตัวเลือกมีอะไรบ้าง เมล็ด ไส้ เปลือก หรือเนื้อครับ เอ๊ะสี่อย่างนี้มันเกี่ยวกับพืชผักอะไรนะเนี่ย เอาละครับมาดูคำถามข้อที่1ของคุณทั้งสองคนกัน ข้อมูลจากสนุก .com ส่วนใดของพริกที่เผ็ดที่สุด
ไส้
60 วินาที2 ล้านบาทเชิญครับ
ใช่ไหม
อืม
ไส้เนาะ
อืม
นั่นแหละใส่อะไรเต็ง
แกนมัน
ข้างในอ่ะเนาะ
อืม
เต็ง มันเผ็ดที่สุด
เมล็ดปะวะ
เมล็ดไม่เผ็ดนะเวลาแบบว่าเรากินอ่ะเจอแล้ว
อืม
เอาละครับต้องวางให้ครบ2 ล้านบาทเลยนะครับ
มันไม่มีรสชาตินะ
อืม
เหลือ30วินาทีครับ คุณมีโอกาสวางได้3ช่องครับ
เหรียญไม่รู้เลย
เนี่ยค่ะไส้ ไส้ นะ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจครับ
หยุดเวลาไหมครับ
หยุดครับ
หยุดเวลา
หยุดเวลาเลยครับ คุณเป็นเชฟด้วยนี่
ครับ
คุณมั่นใจ
ครับ
คุณฟางมั่นใจไหมครับ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจ
จะเป็นอย่างที่คุณสองคนมั่นใจหรือไม่ก้าวไปข้างหน้าแล้วมาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ
ไม่ถูกที่เธอ
ไส้
ชัวร์ป่ะ
ใช่ไส้นั่นแหละเตง เม็ดเม็ดถูกแล้วล่ะไม่มีรสชาติ
ใช่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับกลับเข้าประจำที่ได้เลย2 ล้านบาทยังเป็นของคุณทั้งคู่อยู่นะครับผ่านไป1ข้อนะครับไส้นะครับ
ครับ
ไส้เป็นส่วนประกอบที่มีสารชื่อว่าแทปไซซินนะครับซึ่งเป็นสารที่เรียกว่าให้ความเผ็ดนะครับอยู่มากถึง
ครับผม
90% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดึงไส้ออกนะครับ
จะไม่เผ็ดเลย
แทบจะไม่เผ็ดเลยนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่มีความเผ็ดอยู่ก็คือเมล็ด
เมล็ดครับใช่
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ถูกต้องเลยนะครับผ่านไป1ข้อแล้ว2ล้านบาทอยู่ครบถ้วนติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับการสมัครได้นะครับผ่านทาง
อืม
Facebook The Money Drop Thailand นะครับรีบสมัครกันเข้ามานะครับ เร็วๆนี้จะไม่ได้แจกเฉพาะแค่เงินสด2ล้านเท่านั้นนะครับยังมีรถเก๋งอีก1คันเพราะฉะนั้นรีบสมัครกันเข้ามาวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางช่อง 7 สีแห่งนี้กับรายการ The Money Drop Thailand วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ